ครับ สวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะเดินทางไป โรงเรียนกันนะครับ บรรยากตอนนี้บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ที่โรงเรียนนะครับ ที่เห็นข้างหลังนี้ก็จะเป็น โรงอาหารนะครับ โรงรับประทานครับสำหรับนักเรียน หรือคณะครู บรรยากาศ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ บริเวณก็ประมาณแปดสิบไร่นะครับแปดสิบไร่ อันนี้ก็จะเป็นป่าชุมชนนะครับ ทราบมาว่า คนก่อนๆนะครับ เขาก็รวมตัวกันรวมกลุ่มกันนะครับก่อตั้ง โรงเรียนแห่งนี้ขึ้นมานะครับ เป็นโรงเรียนมัธยมขนาด ขนาดเล็กนะครับ แต่ก่อนเป็นขนาดใหญ่นะครับเด็กก็ประมาณ ห้าหกร้อยกว่าคนนะครับ ทุกวันนี้ก็ นะครับ น้อยนะครับประมาณไม่ถึงร้อยคนนะครับ บรรยากาศก็ร่มเย็น นะครับอบอุ่นดีนะครับ เต็มไปด้วยป่าไม้เลยนะครับ นี่ครับ ข้างหลังผมก็จะเป็นอาคารครับอาคาร เรียนนะครับสามชั้น โอเคครับก็ให้ดูบรรยากาศแค่นี้นะครับ